สวัสดีกันด้วยผมอยู่ในเกมของ Minecraft วันนี้อยู่ใน mod ของเสื้อเกราะนะผมแต่ว่าไม่ใช่เสื้อเกราะธรรมดาผมเป็นเสื้อเกราะของ monster จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับเย่
ครับผม
โอเคเราก็มาดูกันเลยนะครับผมนี้อยู่เฟิร์สเกมเมอร์นะครับเย่
เย่โอเคผมมาดูเสื้ออันแรกนะครับผมเป็นเสื้อเกราะสตีฟนะครับผมเอาเราต้องให้นายด้วยว่ะ
มา เราเองต้องถือดาบในกล่องมา
ดาบดาบนี่ของเราดาบ
นี่ตัวเกราะสตีฟผมจะเป็นสตีฟคนอ้วน
เอาเอาเอาแกปเปิลไปด้วยแกป
ไหนไหนไหนโอเคโอเค เป็นยังไงขอเกมโหมดสูกัน นะเอาไว้ในกล่องกัน
ทำไมสตีฟ
วันดีว่าเราไม่ค่อยได้ลดน้ำหนักนะเราไม่ค่อยได้ความฟิตเนส
ได้ไป diet บ้างนะ
อ้วนชิบหายเลย อุ้ย
ไม่อ้วนชิบหายอะ แล้วเลยลองถอดไหมลองถอดหน่อย
แล้วก็ แล้วก็ที่จะได้ครับผมจะมี speed สองนะครับ strength หนึ่งแล้วก็เป็นอ่านี่ไม่เกี่ยวนะแล้วก็จะมี jump boost นะผมคือกระโดดสูงขึ้น อ๋อ
งอในลอง
อิชมาลองถอดนะ
กระโดดดิ มันกี่กี่อันนั้นนะลองกระโดดหน่อย
นะ ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
งอแล้วก็สามชั้นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ สองบล็อกสองบล็อกได้สองบล็อก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ ถ้าได้นี่แม่งยิ่งกว่าแบบ
เป็นสตีฟ diet นะผมไม่สตีฟไม่
จัมเปอร์เนี่ย
diet นะฮะมาลองตีดูว่ามันจะถึงแค่ไหน อุ๊ ไม่ลดเลย
นี่ก็ดาบประมาณเก้านะผมเดี๋ยวลองใช้ดาบเพชรดิ
ไม่ลดเลยไม่ลดเลย
ไม่ลดเหรอ
อืม
นี่ดาบสตีฟนะ
ไม่ลดเลยน่ะ โล่ใจทองอะ
นี่เองกินแก๊ปอะไร
แก้วธรรมดา
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยไม่ลดเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเอาจริงดิ
เออเยี่ยมมั่งเถื่อนนี่เฮ้ยดูดูดูเราฆ่าหมูเลย
แปลว่า มัน ไม่มันอืดหรือเปล่าอืดแบบตัวอ้วนไง <laughs> มีพลังของอ้วนดำลำทึกอยู่ครับผม
เออไม่เออจริงเอ้าตีหมูไม่ได้ตีหมูไม่ได้ งดดันลำทึก
<laughs> มีพลังอ้วนดำลำทึกอยู่นะ
มันโตเป็นเริ่มเลยนะเว้ย ไปมาดูร่างตัวใหม่กันนะผมได้ร่างอีกตัวหนึ่งครับตัวอื่นตัวอื่น
อ่า skeleton ไหมเอ้ยเราต้องไปทางซอมบี้ก่อนดีกว่ามา
มาซอมบี้ซอมบี้ อยู่แดดได้ตายไหมว่าใส่ชุดซอมบี้
ซอม เออลองใส่ดิ
เอามา
นี่นี่ในนี่แล้ว
โอเคโอเคซอมบี้นะครับปุ๊บ โอ้ยซอมบี้ตัวอ้วน
ซอมบี้ร่างร่างอ้วน <laughs>
อ๋อพอดีเราไม่ค่อยได้ diet นะเราอ้วนไปหน่อย
เฮ้ยเราเอาซอมบี้ธรรมดาดิ
โอ้ซอมบี้นะผมสิ่งที่จะได้จะเป็น
ซอม
night vision นะผม night vision นะฮะที่จะได้ มันมองเห็นตอนคืนได้นี่ เออเออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเพื่อนเดียวกันเพื่อน
เฮ้ยไม่เห็นเหรอ เออเฮ้ยใส่ค่ายเพื่อนเตือนกันทำไม
ไอ้ไม้ของเราจะเป็น night vision เว้ยซอมบี้อ่ะ
เฮ้ยมันดีเหรอมีมีอะไรอีกมั่ง
มี night vision อย่างเดียว
ช่างแม่งแล้วกันเฮียมันก็ซอมบี้มันเดินตอนมืดไง
<laughs> เออว่ะ ทำไมอยู่ตอนเช้าเราไม่โดนเผาอ่ะ
มันเหมือนแม่งเหมือนไททันเลยเนี่ย ญาติเดี๋ยวเอ้ยไททันเดินไม่ได้นี่หว่าตอนมืดลืม เกือบแล้วเกือบแล้ว
อืมไอ้แต่ถ้ามันนอนมันง่วงไง ต่อไปจะเป็นชุดของอะไร skeleton นะครับ
แม่งไม่มีสติ
ชึบชึบชึบไม่กี้เริ่มลอง
อ่า
test ว่ามันอืดไหมไม่อืดหรอก นี่เกตายละ เอออือหือไม้ สมมติถ้ากินอาหารนี้มันจะแบบทะลุตัวป่าวะ
กินปุ๊บแม่งทะลุลงไปเลย
สิ่งที่จะได้จะเป็น Night Vision กับ Speed แล้วก็อย่างเดียวนะผม
ลองวิ่งหน่อยลองวิ่งลองวิ่ง อืมเอาแล้วครับเดี๋ยวฟาสแปดครับผม
มันน่าจะมีธนูให้ด้วยนะ
เอ้ยเออลองไหนลองถือ
ให้เอามาวัดเอาวัดกับเราดิเอา skeleton อะเสกเสกเสกนี่ที่ร้องเพลง
เดี๋ยวตั้นมันเสกโลโทเอ้ยเสกโลโทเฮีย
เสกโลโทเดอะฟัก
เฮีย
อะ
เสกโลโซ
อะ skeleton
skeleton เฮียเลยถืออย่างเงี้ยเดี๋ยวนึง ปรับเป็นตอนมืดเหรอ
นี่แค่ไหน โคตรดีอะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เออลืมละ
เฮ้ย night vision มองเห็นตอนคืนด้วย บวกปะล่ะ บวกปะล่ะ เนี่ย
เอาแล้วครับผมระวัง
อุ้ย เดี๋ยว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 บาแล้วบาแล้ว อืม
แพ้แล้วแพ้แน่แพ้แน่อืม
อุ้ย อุ้ย เรามาคนละพวกกันไปอ้าวเฮ้ยตอนนี้เราช่วยลุมช่วยลุมช่วยลุม อืมช่วยลุมช่วยลุม อ้าวไอตัวข้างหลังคืออะไรวะ
ซอมบี้มาแล้วเร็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 ว
โอเคครับผม
ก็แบบประมาณนี้แหละเนาะประมาณนี้
นี่นะมิชชั่น โอเคตัวต่อไปครับ ค่อยเก็บเก็บเก็บ
Enderman ครับผม
Enderman นี่มันน่าจะ warp ได้นะโคตรเท่
Enderman เหรอ
มา Enderman เออ
เดี๋ยวนะ
ทีวีอ่ะคือแบบมันน่ารักอ่ะ
ไหน สวัสดีจ้า
โอ้ Enderman เพิ่มที่เพิ่มผมเป็นเลือดเลือดสองแถบนะฮะ
จริงดิโอ้โคตรเจ๋งอ่ะ
คืออะไรอ่ะคือแบบ ยี่สิบเลือดประมาณเลือดยี่สิบอ่ะ
อ๋อแบบยี่สิบหัวใจมานี้ไหม
อืมยี่สิบหัวใจจะเพิ่ม Night Vision กับ เอ่อ jump boost
ถึงดิ่งเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย
ตุ่มดุ่มดุ่ม
โอเคไปดูอันต่อไปเลยครับผมตัวนี้ก็ไม่มี
ตุ่ม แต่ว่าน่าจะตัวเตี้ยกว่าตัว Enderman ชีวิตจริงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอลองตีหน่อย
นั่นนั่นมามา มา มา ไม่ลดไม่ลดไม่ลด
โอ้โหแม่งโคตรโกงครับผมเป็นอะไรที่แม่งใส่ที
ถ้าใส่ชุดนี้พี วี พี นี่โคตรมันอ่ะ
ใส่ทีแม่งสุดยอดเลยกล้วยทอดสองถุงครับผมมาตัวต่อไป
อร่อยนะเกลือทอดต่อไปเป็น
อร่อยจริงเลย
Wither Skeleton
ไหนดูดิ อันนี้อันนี้ skeleton ดำครับผม
โอ้โห
What
เอ้ย the fuck
อันนี้ไม่ไม่ diet แล้วเหรอไอ้ diet แล้วเนี่ย diet แล้ว
เอ้ยดูตีดิ
อันนี้แบบ
เฮ้ยมีเสียงมีเสียงได้ปะ
เสียงเองนั่นแหละ
มันง่วงนอนเหรอ ไม่ลดไม่ลดไม่ลด
เซิร์ชบ้างไหมมีอะไรเพิ่ม particle อะไรบ้าง
สิ่งที่จะได้จะเป็น speed แล้วก็เพิ่มเอ่อไม่มีวันเขาเรียกอะไรไม่โดนไฟแล้วไม่เป็นไรอะ
อ๋อที่อยู่ในนรกไงตอนเนี้ย
อยู่ใน Nether ไง ตึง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 เออ
<laughs> ทำไมดิ
skeleton เน่า ตึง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 
เหี้ย
ตึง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 เอาทีนี้ขึ้นเลย
แม่งเงี้ยมันวัน
ตึง
มันดูดูแล้วคิดถึงชินจังไงมาเลย
โชว์ตูด
iron golem ใช่ไหมอันต่อไป
เดี๋ยวผมขอทิ้งขยะ
เอ็งเอ็งเอาเก็บโอ้โหทิ้งขยะเหี้ยอะไรนี้วะเก็บเก็บเก็บออกมาออกมาออกมาหมดเลย
โอเคโอเค
เอาตั้งแต่ที่รีวิวด้วยด้วย
อ่ะโอเคนี่เหลือแค่นี้อ่ะ
ไหนดูดิช
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอหาลุงก่อน
ตึงตึงตึง
เดี๋ยวขอขอทิ้งมันมันลุงลังมาก
หรือว่าเราก็ปิดเอาไว้
ไม่ปล่อยไว้เงี้ยเดี๋ยวค่อยเอามาต่อไปเป็น iron golem นะผมเฮ้ย เราว่าเรานี้น่าตัวใหญ่ว่ะ โอ้ โห เลือดประมาณสองสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
เบบี้ เฮ้ยแม่ง แม่งน่ารักดีนะเว้ยแต่ว่ามันเจ๋งอะเท่ดีอะ
ห้าสิบอะเลือดห้าสิบ
อ๋อแล้วห้าสิบบอกนะขอดูหน่อยดิ
ลองดูลองดูลองดู
ขอเปิด
เดี๋ยวกำให้เดี๋ยวกำให้ มามาลองมาใส่ใส่ นี่
เราจะเป็นได้สายแล้วนะครับผม
ดูเลือดห้าสิบอะมีตัดทุกอย่างอะ มีตัด slow อ้าวติด slow เฉยเลยว่ะอ๋อวิ่งช้า
โอ้นี่มันเลือด
golem แต่มันวิ่งช้านะ เพิ่มจำบุญนะโอ้โหชิบหาย
เลือดลดไหม เลือดลดไหม
ลดลดดิ เอ้ยไม่ลดไม่ลดไม่ลดเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เอ้ยของเราของเราอยู่ๆเลือดก็เพิ่มขึ้นอีกอะ
ใช่มันเด้งมันเด้งมันเด้ง
เลือดเด้งอะแบบไอสีเหลืองๆเด้งมา
มันเพิ่ม water อะไรอะ water bending อะคืออะไรวะว่าน้ำอะ
เฮ้ยแม่งดีว่ะ เอ็งลองตีเราหน่อยดิ เอ้ยเราพอเราเดินปุ๊บอะพอวิ่งปุ๊บมันก็แบบ ประมาณว่าเลือดเด้งขึ้นเดี๋ยวเลยอะ
เออแม่ง golem ดีอะเนี่ยเอาเอาไปเฝ้าเอาไปเฝ้าหมู่บ้าน
เท่ว่ะ เออเอ้ย ดีดีดีแบบ
จุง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 
ไม่มีโกเลมจะใช้แล้วเราเอาแบบเนี้ย
<laughs> เอาเอาตัวเองเป็น golem
เออใช่
ต่อไปครับเป็นอะไร
ตัวต่อไปตัวตัวอะไร
เอาตัวอะไรดีเอาเป็นซอมบี้ก่อนแล้วกันอย่าเห็นซอมบี้
เอาเอาซอมบี้ก่อนก็ได้
ซอมบี้ villager นะผมแล้วค่อยเอา villager ที่หลังเอาซอมบี้ villager ก่อน
โอเคซอมบี้อันนี้ซอมบี้ชาวบ้านใช่ไหม อยากเอ๋ย
อีคิวแม่งยังกับชินจังอ่ะ
เยี่ยวจมูกมันก็ใหญ่เลย
เดี๋ยวต้องโชว์ตัวไหมชินจัง
หล่นลงมาในนั้นเลย
ที่เพิ่มเป็น Night Vision Speed แล้วก็ขุดไวขึ้นแล้วก็ strength อ่ะหุยโหดอยู่
เยอะอยู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นแค่แบบซอมบี้ชาวบ้าน
เที่ยซอมบี้ธรรมดานี้ อือหือ อาจจะบวกกับเราเปล่าเพื่อน
โอเค
ไม่เพิ่มหัวใจไม่เพิ่มอะไรทั้งนั้นครับ
โอ้โหเอ้ยเอ้ยค้างอ่ะโอเคเลยเนี่ยแบบเนี้ย
หืม
ขอลองตีหน่อยเลือดเลือดเป็นไงบ้าง
อืมไม่ลดเลย
เลือดแบบกระฉูกเลยไหมแบบ
กระชุงกระจงโอ้โหเอ้ยไอ้นี่ลดแล้วลดแล้วลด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  ลดแล้ว เดี๋ยวเรามารีวิวของกันดีกว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวขอรีวิวชุดก่อนเฮ้ยจะตายจะตายจะตาย ไปต่อไปไหมเป็นอะไร
โอเค
วิลเลเจอร์นะผมหมู่บ้าน <laughs> เราว่านะเว้ย
บ้านเหี้ยไม่ใหญ่
มาเราว่านะเว้ยจมูกโตแน่ที่เลยกูว่าแล้ว นี่จมูกโต
แม่งน่ากวนตีนนี่หว่า สวัสดีโจ้เอา
สวัสดีเอ่อบอดีว่าเราติดไฟนะครับ
อ่า
เออ
น้ำก่อนน้ำก่อน
เออ นี่มันนานยังวะ
เออจริงๆยังไงอยู่ในลาวา
เออ <laughs> สวัสดีเพื่อน พอดีเราอะนะเราสูงเท่าคนอื่นไม่ได้เราไม่ค่อยได้กินนมตอนเช้าไอตอนตอนเด็ก ยังเป็นตัวกระป๋อยหนึ่ง
นี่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 
สิ่งที่เพิ่มจะเป็น speed แล้วก็ขุดไวแล้วก็จะเป็นเออ จำนะครับ ไอเด็กนี่มันเอาอิชอิช
น้ำไปน้ำไปน้ำไป ผมว่าแม่งซอม เอ้ย ซอมบี้แหละ creeper ที่แม่งนั่งนั่ง stun เลย
ไปไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนต่อไป creeper ใช่ไหม creeper นี่มันจะเป็นไงวะมันระเบิดได้ปะ เออ
การระเบิดแน่เลยเดี๋ยว
เออ creeper enchant เว้ย
ขอ
creeper สายฟ้าปะ
ใช่ใช่ใช่ ขอ creeper ไปทาง creeper หน่อยนะ
เฮ้ยเพิ่มมันเพิ่ม speed นะ เออ นายกระจอกมากเลยรอย
มันกันด้วยมันกันมันกันระเบิดไม่ใช่เหรอ
เออการระเบิดได้การระเบิดชุดการระเบิด โอ้ยหมอย
โอเคเอาเป็นว่ามันเพิ่มอะไรบ้างเนี่ยมีอะไรบ้างบวกอะไรบ้าง
ต่อไปชุดต่อไปครับ เมื่อกี้เอ่อบวก speed อย่างเดียว
โอ้จบแล้วจบ
แล้วก็ชุดกันกัน protect ไอ้กันระเบิดหมดเลย
กันกันอ่าเห็นแล้วเห็นแล้วนั้น โอเคผมมาดูอันต่อไปครับผมเบสครับผม
เซอร์เบสครับ
แม่งถ้าบินได้มันเจ๋งนะเว้ยแบบ
เฮ้ยบินได้ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไหวละ ไม่ได้ game mode นะครับ game mode ศูนย์นะครับ
เฮ้ยมันเท่ว่ะ
game mode ศูนย์นะครับ
นี่ครับผมเข้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมลอง game mode ศูนย์ให้เขานะผม นี่
อะไร ยาวใช่ไหม เอาไปไป ลอง game mode ศูนย์ลอง game mode ศูนย์แล้วก็บินกด spacebar สองครั้ง
นี่ไม่เท่เลย
โอ้โกเต้น่าจะปล่อยแบบไอรอนแมนได้นะ
ถ้ามีพลัง เออถ้าอ่อยปล่อยลำแสง
พี่คาด
ไม่ใช่ลำแสงที่ไผ่ ถ้าปล่อยไฟได้ผมมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ โอ พี สุดๆอ่ะ
นี่ game mode ศูนย์นะครับโอ้โหแม่งโคตรดีเลยไป นี่จะไปกันเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวพวก creeper มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างวะ ไม่มีนะ
โอเค
ไปต่อไปครับ
ตัวต่อไปก็เป็น zombie pigman แล้วก็ Ender Dragon นะผมไปดู zombie pigman
เรา ใส่ zombie pigman ก่อนนะครับ
โอ้ยขอโทษ
zombie man โอ้กันไฟ
อันนี้ กันไฟแน่นอนเลยว่าละ
กันไฟแล้วก็มี speed แล้วก็ night vision
งอ อยู่ในนรกสบายเลยเนี่ย
แต่ว่า base เราก็สุดยอดสุดละ บินได้
ปีนี้แม่งโกงมันมัน
ถ้ามีชุดแกนนี่เป็นไงวะร้องไห้ทั้งวันเลย
อร่อยดี เออจริง โอเคเอาเป็นว่าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมแหละ
ใช่ผม
ตัวต่อไปก็ Ender Dragon ครับผม
มันมีความน่ารักนะครับผมความสม ติงครับผมนี่แล้วก็เนี่ยแหละสุดซิกสุดพีคละ
Ender Dragon เอ้ยอาจจะบินได้นะ
ดู
อาจจะบินได้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนู่ เลือดประมาณห้าล้าน
บินบินบิน ฮะ
ไม่อยากจะนับเลย เองเอาไปดูเองแล้วกัน
มันเยอะเกินใช่ไหมเยอะเกินคำบรรยายแล้วกัน
อ่ะเอาไป คือเราเราไม่อยากบรรยายแล้วอ่ะเสื้อดูประมาณเลือดประมาณห้าล้านอะ
เฮ้ยแม่งใส่ทีไม่รู้สึกว่าแบบ
เองเห็นเลือดไหม
กลายเป็นซูเปอร์แมนอะ โอ้ my god
ประมาณห้าล้านเอ้ยเองดู stat ดิ speed strength ไอ วี jump boost ไฟ
โอ้โหไม่ใส่ดิโอพีเสร็จละ บินได้ด้วยนะ
อืม ฮะ เออวินได้ป่ะ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยแม่งเท่อะ
เองเองเองมาเองดูอะไรเองเองดูเราตอนเราบินนะ ห่างกระดก ดึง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 
แม่งเท่อะนึกว่าซับสปีดนะเนี่ย
เออว่ะแม่งเหมือนโครงกระดูกเดินได้ไงไม่รู้แม่งหายตัวเนี่ย
ตึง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 ไม่ใช่ละ
ไปต่อไปจะไปรีวิวอาวุธกันนะครับมีอะไรบ้างไป
โอเคครับผม เอามาดูอาวุธครับผม
คอมบอทนี้ครับผม
มาเดี๋ยวเองเองใส่ใส่ชุดนี้นะเดี๋ยวเราเราเป็น
โอเคได้
คนใช้เองตอนนี้
เราใส่ชุดอะไรอ่ะเรเดอร์ได้นะ Ender มัน peak สุดแล้ว
โอเคครับผมนึงนะขอของก่อน
โอเคครับผมก็ mod นี้ใครจะโหลดก็ใต้ description นะครับอย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับผมไป ต่อไป
เดี๋ยวขอของนิดนึง
เรานี้ไม่ต้องมีอะไรเกินคำบรรยาย
โอเคผมมาดูของอันแรกนะครับผมก็คือดาบนี้ก็เคยใช้แล้วเอาเจ็บขามือ
มาอาวุธ มีอะไรบ้าง โอเคลืม game mode ศูนย์โทษที
<laughs>
sorry โอ้ย
นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นดาบธรรมดานะครับผม เป็นดาบสตีฟ diamond sword อันนี้ก็เป็นสตีฟ
อันนี้ไม่ลดไม่ลดไม่ลดเลยไม่ ลดเลย ดูจากเรือละ
diamond นะ pickaxe ก็เอา
ลองตีลองตีลองตีเฮ้ยมีไฟติดได้ไงวะ
อ๋อคลิกขวาแม่งโอ้ย skill แม่งยังโหดอ่ะเหมือนเราลงเหมืองอยู่ปุ๊บ
อ๋อเออวะเอ๊ะอันนี้มันสลับลงเหมืองเปล่า
คลิกขวา เออจริงๆดูดิยังเจ๋งไงเจ๋งเจ๋งคืออะไร
มาต่อไปครับ เอาอะไรมั่ง อ้าวกินไงวะ
คลิกขวาแล้วก็ลองขยับดูดิลองเลื่อนแบบเลื่อนเมาส์ขยับเอาไม่มีไม่ใช่
ไม่ได้วะ เอาช่างมันเถอะ เออดาบอะไรอ่ะ
Ender Dragon
หืม เราตีที
What
อีกทีขอที โอ้มันตีไกลขึ้นเว้ย knockback โคซูเปอร์ knockback เลยเนี่ยว่ะ เดี๋ยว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 เหมือนไอ้ก้อนอ่ะมันตีพอมันชนมันไกลปะ
เออเนี่ยไง
โอ้โหโคตรไกลเลย What the fuck พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคครับผม
ต่อไปครับ
วิสาสตาฟนะครับผม ก็คือน่าจะเป็นของ
อันนี้เป็นกระทาไอรอนแมน
คาถาของนั่นแหละ
แฮร์รี่พอตเตอร์วะวิงกาเดียมเวโรซา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้มีไฟด้วย ให้โดนนี้ให้โดนนี้
ใช่เอาตรงๆนะ
โอ้โหโดนอยู่
ต้องอ๋อเราต้องอยู่แบบ ยิงยิงข้างบนด้วยมันถึงจะเป็นไฟอ่ะ
อ๋อ
อย่างนี้นี่เองครับผมโอเคมาดูอันนี้เป็นลูกธนูผมด้วยนะ เบดโบเบดเบดโบเอ้ยเนี่ยถ้าเราใส่ชุดเกราะแล้วแม่ง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
บินอ่ะ
แล้วขอดีขอดีขอดี ขอดีขอดีเออแรงติ๊กสุดแรงอ่ะ ขอเลือดลดก่อนไม่งั้นขอเลือดเต็มเลยบอกอ่ะเลือดเต็มแล้วเอาสุดแรงดิ
สามสองหนึ่ง
โอเคทำไมตอนแรกนึกว่าไม่ลดโอเคลดลด มันไม่ลดไม่ลดไม่ลดตอนแรกนึกว่าลดไง เออ แล้วถ้าสมมติเราเป็นสตีฟเอ้ยสมมติเรา game mode ศูนย์ใช่ไหมแล้วถอดก่อนเป็นไงวะ มองยิงไปดิ
เจ็บไหม
ไม่พอดีว่าเราเลือดเยอะไงแต่ว่าลดประมาณ เยอะอะลดประมาณ ประมาณเต็มแหละเต็มแน่สิบกว่าหัวใจอ่ะ
อ๋อ โอเคผมอันนี้เป็นเบสแบบเป็นดาบนะผม
อืม โอ้
knockback ก็อยู่ประมาณ knockback วีครับผม นี่ก็เป็นของธรรมดาไม่ต้องเป็นไรหรอกมันเป็นดาบหินธรรมดา
ทำอะไรได้
อันนี้ก็ อันนี้ก็ดาบดาบ pigman อะดาบทองอะเมื่อกี้
อู้หูตีแล้วติดพิษ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น power หนึ่งแล้วก็ ไอ วี ครับผม
เอามาพี่ตีผิดตีพิษเมื่อกี้
เจอไหม
เยอะอยู่
โอ้โคตรโกงอ่ะ
โอ้โอ้
โอเคครับผมเหลืออีกอันหนึ่งเกียร์ละไม่เกียร์ละโอเค
โอ้ เราชอบอันหนึ่งเว้ยอันระเบิดอะ
อันนี้ก็เป็นเออขวานเป็นขวานสแม็กครับผมสแม็กเกอร์
ระเบิดแม่งเทนะ โอ้โหบินเหรอ จีเคยังกับยังกับไอ้นั่นอะอะไรวะทอเทพเจ้าสายฟ้า
ไม่อยากเล่นโนดีเลยอยู่เนี่ยเดี๋ยวปุ๊บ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 อ๋อแค่มัน กูยังไม่ทันตี
โนดีเลย <laughs> มันจะตียังไงวะเออ
โอเคผมอันนี้คือค้อนเบสนะผมปุ่ม
ตีให้ติดไฟโอเคเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
เป็นคือค้อนที่แบบแรงที่สุดละ
อ่าแบบพุ่ง
damage สิบเก้า อันนี้ก็ดาบกระดูกครับผม
ดับ skeleton อันนี้ไม่ค่อยเป็น skill พิเศษนะ
แล้วก็อันนี้ดาบ flame flame ball นะผม flame ball blade ครับผม flame bone blade
เออเออ
ดาบติดไฟแล้วเปิดนะ
อืม
นี่ครับผม
อันนี้ผมชอบอันเนี้ย เหมือนมันส่งวิญญาณในการเป็น Enderman โอ้โอ้กระตุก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  มันเป็นระเบิดนะครับได้ไหมขอขอขอลูกหนึ่งเดี๋ยวโยนเล่นมั้ง
โตโรลิโม
<laughs> แม่งเหมือนเอามาเล่นเคาน์เตอร์ ปาระเบิดไปแล้วเอเดป่าวะ
ใช่
โอเค โอเคผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะผมก็ของเฟซเกมเมอร์อย่าลืมกดไลค์ถึง
ห้าร้อยไลค์ครับผม
โอเคผมของผมก็เท่าไหร่ก็ได้ผมไม่ไม่ซีเรียสอยู่แล้วโอเคผมก็ ใครจะโหลด mod นี้ก็ใต้ description นะผมก็ผมกับเฟซก็ขอลาไปเท่านี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
เย้บาย
แหวะ